อันนี้เป็นวงเดือนนะครับ นี่นะครับ อ่า ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นสว่านนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกหนูนะครับ ใช้ได้ครับ ตัวนี้เจ็ดร้อย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามา ฟื้นฟูแบตนะครับผมแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นแบตวอต้านะครับ วอต้าหนึ่งร้อยแอมป์นะครับผมเป็นแบต deep cycle นะครับผม เพราะว่าใช้มาประมาณเกือบสามปีแล้วครับผม เกือบสามปีแล้ว จริงๆตอนซื้อเขาบอกว่าแบต deep cycle น่าจะอยู่ได้ ห้าถึงเจ็ด ปีนะครับผม เพราะว่า แผงตะกั่วนะครับ แผงตะกั่วมันจะใหญ่นะครับ จะใหญ่และก็หนากว่าแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม เคยทำมา หนึ่งลูกแล้วนะครับผม ก็ศึกษาจากเพื่อนๆใน YouTube นี่แหละครับ ก็ แบตรถยนต์นะครับ จริงๆก็จะใช้ได้ประมาณสักสองปีเนาะ แต่ว่าของเรานะครับใช้มาได้แค่ปีเดียวนะครับ ปีเดียวชาร์จไม่เข้าไม่มีไฟเลยครับผม ถอดออกมาจากรถนะครับ แล้วก็ไปชาร์จ ชาร์จไว้ประมาณ หนึ่งวันเต็มๆนะครับ ไม่มีไฟเข้าเลยครับผม ไฟไม่เข้านะครับผม ก็ เกือบได้ไปเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ก็ไปศึกษาใน YouTube นะครับ ของเพื่อนๆนะครับ ก็ เพื่อนๆก็บอกว่าล้างนะครับ ล้างแบตเตอรี่นะครับ โดยการต้มน้ำร้อนนะครับผม แล้วก็เอามาใส่นะครับ ใส่ แช่ไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาน้ำน้ำกรดตัวใหม่มาเติมนะครับผม อ พอผมมาทำดูแล้วนะครับ ของผมมันไม่สกปรกนะครับ ไม่สกปรกไม่อะไรเลย เพราะว่าใช้มาแค่ปีเดียวนะครับ สงสัยนะครับ สงสัยว่าน้ำกรดนะครับ จะเสื่อมสภาพนะครับ น้ำน้ำกรดตายนั่นเองนะครับผม เพราะว่าเห็น หลายๆท่านก็เคยพูดว่าน้ำกรดตายนะครับผม น้ำน้ำกรดตายนะครับ ก็ จริงๆแบตเตอรี่ปีเดียวไม่น่าจะพังนะครับผม ก็ ลองมา น้ำร้อนมาล้างดูนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำกรดนะครับผม ปรากฏว่า ยังใช้ได้นะครับ ชาร์จไฟเข้าเต็มเปี้ยเลยนะครับผม แต่ว่าเราไม่มี เครื่องวัดนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ เอาไปใส่รถ กลับไปใส่รถใช้ได้ ยาวๆเลยนะครับผม ยังใช้ได้ปกติ ทุกวันนี้ยังใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Deep Cycle ของ Varta นะครับ เราเอามาใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ เขาบอกว่า ห้าถึงเจ็ด ปี แต่ว่าเราใช้มา สอง ปีกว่าๆนะครับ เกือบจะสามปี พังซะแล้วนะครับผม ผมว่ามันน่าจะเกิดอาการเดียวกันนะครับผม ก็เลยจะลองล้างแล้วก็ เปลี่ยนน้ำกรดดูนะครับ ของแบตรถยนต์นะครับ แบตรถยนต์ประมาณ แปดสิบ แอมป์ ก็จะใช้น้ำกรดนะครับ น้ำกรด แต่น้ำกรดประมาณ สามขวดครึ่งนะครับผม สามขวดครึ่งพอดี แต่ว่าตัวนี้มันใหญ่นะครับ กรดออกเลยนะครับ น้ำกรดจริงๆก็ควรจะใส่ถุงมือนะครับ แต่เราไม่มีนะครับ ก็มีแต่แมสนะครับ ใส่แมสด้วยนะครับ เพราะว่า น้ำกรดจะมี ระเหยของมันนะครับกลิ่นของมันจะเข้าจมูกได้นะครับทำให้เราสำลักได้นะครับ น้ำกรดเก่านะครับ เราก็จะเปิดออก แล้วก็ตีออกเลยครับ ตีออกไปเลย นะครับ ก็ยังได้ครับ ตัวนี้ตะกอนดำครับมาดูใกล้ๆ นี่ครับเป็นตะกอนนะครับ เป็นตะกอนดำเลยนะครับ นี่ เห็นไหมกล้องเห็นไหม นี่นะครับ เป็นตะกอนดำนะครับ ตัวนี้ โอ้โหนะครับเราก็จะเปิดน้ำล้างก่อน แล้วกัน นะครับ แต่ก็มีกลิ่นน้ำกรดนะครับผม โอ้โหนี่ตะกอนดำเลยนะครับผม ตะกอนดำเลยครับผมก็ที่นี่อาจจะยาวหน่อยนะครับ ระวังครับลูกไม่แตกเลยครับอย่าครับ ต้องต้องใส่ใกล้ๆนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะเทน้ำออกนะครับ จะเห็นน้ำดำๆนะครับ เขย่าซะก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ต้มนะครับไปใกล้นะครับ นี่นี่ดูตรงนี้เลยใกล้ๆเลย ตรงนี้ก็ได้ปากนี้เห็นไหม ดำไหม นี่นะครับ นี่ครับ น้ำดำเลยนะครับ ดูดูดู โอ้โหนี่นะครับ เห็นเห็นไหมครับ นี่ครับ น้ำจะสีดำเลยนะครับ นี่นะครับแบตเขาบอกอายุห้าถึงเจ็ดปีนะครับ ยังไม่ถึงสามปีนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อ่านี้เราได้น้ำร้อนมาแล้วนะครับ น้ำร้อนครับไปอย่างนี้กดนะครับ แช่น้ำร้อนนะครับแช่น้ำร้อนไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงเราจะมาเทออกนะครับ เราเขย่ากันนะครับ ตอนเขย่านี้ก็ระวังนิดนึงปิดฝาก่อนดีกว่า นะครับปิดฝานิดนึง แล้วก็เขย่านะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องกระเด็นใส่ตัวเรานะครับผม ไม่ต้องปิดแน่นมากก็ได้ครับเพื่อไม่ให้กระเด็นแค่นั้นเอง หนัก อันนี้ก็เทออกเลยนะครับ มาดูนะครับว่ามันจะดำหรือเปล่าครับ นี่ครับโหน้ำดำเลยนะครับเนี่ย หนักครับ น้ำดำปีเลยครับ หลังจากเราล้างมาประมาณสิบรอบนะครับผม ล้างมาประมาณสิบรอบเราจะมาใส่น้ำกรดกัน อ่านี่เรียบร้อยนะครับทั้งหมดกี่ขวดเลย หนึ่ง สองห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดขวดครึ่งนะครับ สิบเจ็ดครึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับอันนี้ยังเหลือนะครับซื้อมาเพิ่มอีกนะครับ นี้สิบเจ็ดขวดครึ่งนะนะครับผม ใช่ไหมสิบเจ็ดขวดครึ่งเนาะ
ใช่
นะครับผม แต่ถ้าเป็นของรถยนต์ก็สามขวดครึ่งครับผม ก็ประมาณนี้ครับเราเรามาดูว่า ไฟจะเข้าดีหรือเปล่านะครับ รอดูครับผม แล้วก็ปิดฝากันเลย ปิดฝาแล้วก็ล้างนะครับผม โอเค นี่นะครับ หลังจากเราล้างแบตเตอรี่มาแล้วครับ นี่อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วนี้ครับมาต่อตอนนี้นะครับ ก็ สายนี้นะครับ สายนี้ก็ไปใช้ทั่วบ้านเลยนะครับ สายนี้เป็นสาย กล้องวงจรปิดนะครับ มีสองตัวนะครับผม ก็ใช้ประจำนะครับ นี่ นี่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ทางโน้นอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ ก็เปิดใช้ปกติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็น ไฟแดงๆนะครับ จะเห็นหรือเปล่านะ ในกล้องนะ นะครับ สำหรับอุปกรณ์ สามชิ้นนี้ก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับผม ก็ เป็น สว่านหินเจียนะครับ แล้วก็เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับผม สำหรับโซนความบันเทิงนะครับผม อันนี้ก็ใช้ ตัว ขยายเสียงนะครับ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กก็ใช้นะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ก็ใช้นะครับ แล้วก็จะมีโปรเจคเตอร์อีกเป็นบางวันนะครับ ไม่ได้ออกมานะครับผม โปรเจคเตอร์มาใช้นะครับผม นานๆทีนะครับ แล้วก็จะใช้กับแสงสว่างนะครับผม แสงสว่างนี้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นแสงสว่างครัวนะครับ นี่นะครับ แสงสว่างของครัวนะครับ แล้วก็แสงสว่างห้องน้ำนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็ใช้แบบสบายนะครับ เปิดถึงเช้ายังได้ครับ เปิดถึงเช้าไม่เป็นไรครับผม ไม่มีหมดนะครับผม เปิดถึงเช้า ถึงกลางวันอีก บางทีไม่อยู่บ้านนะครับ ก็เปิดข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับผม ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับผม หลังจากเราล้างแบตเตอรี่เรียบร้อย อ่ะ เราจะลองให้ดู นี่นะครับ เสียบไปอีกปลั๊กหนึ่งนะครับผม แล้วเราไปลอง นะครับ ตรงนี้เป็นจุดทดลองก็จะ รกหน่อยนะครับ นะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กนี่นะสามตัวเลยนะครับผม อันนี้ อันนี้เป็นวงเดือนนะครับ นี่นะครับ อ่า ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็น สว่านนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกหนูนะครับ จะได้ครับ ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์อันนี้ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผม หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับใช้ในการ ซ่อมแซมต่างๆได้นะครับ หลังจากที่เราทำแบตมาใหม่ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ใช้ไม่ได้นะครับผมเราก็เลยต้องมาล้างนะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ